หอ เอลดีจริงๆนะบูธดีเจ สุดยอด รักน้องชอบน้องนะครับส่งน้ำดื่มส่งเบียร์เย็นให้น้องด้วยนะครับเงินรางวัลน้ำใจให้กับน้องๆคนนี้ด้วยนะครับ อยากซื้อน้ำเปล่าเย็นๆนะครับอยากซื้อเบียร์ดื่มเย็นๆตรงกลางงานเลยครับตรงเสาไฟฟ้าไฟสว่างตรงนั้นเลยครับ มีน้ำดื่มเย็นๆเบียร์เย็นจำหน่ายนะครับ อยากได้เพลงมาที่เปิดอยู่นี้เดินมาหน้าเวทีครับ ดับเบิลยู เจ ท้ายรถสีเขียวนี่ครับ เออ เต้นอร่อยจริงๆเว้ย ท่าอะไรวะเนี่ย
วันนี้เราขายหน้าตา ไม่ได้ขายลีลา
และวันนี้ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยครับนัดมาบยางพรครับใจป๋าเจ แล้วก็ผู้ใหญ่ชยาเกินท้วมครับ สถานที่ตรงนี้อยู่นะครับชาวพัฒนาคาแคร์ครับขอบคุณมากมายเลย รักแล้วนะครับตอนนี้สองร้อยคันแล้ว สองร้อยคัน